นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ไอ้เราก็เก่งซะด้วยสิ ที่นี้ก็ว้าวุ่นเลย ส่องฟอร์ม หก สโมสรออกสตาร์ทหรูชนะรวดทุกเกม เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้การแข่งขันระดับสโมสรในยุโรปประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงช่วงพักเบรกยกแรกเพื่อหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติหลังจากที่เปิดฉากฟาดแข่งกันมาราวเกือบหนึ่งเดือน และนี่คือโฉมหน้า หก สโมสรใน ห้า ลีกใหญ่ที่ออกสตาร์ทด้วยฟอร์มอันเร่าร้อน พร้อมพกสถิติชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับที่หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้พรีเมียร์ลีกอันดับหนึ่ง ต่อให้เสียกำลังสำคัญอย่างอิลคาย กุนโดกัน ริยาดมาเรสออกไป แต่นั่นไม่ทำให้ทีมแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ดูอ่อนลงไปเลยแม้แต่น้อย แถมยังโหดเหมือนเดิมอีกด้วย เพราะพวกเขาเป็นเพียงทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่คว้าชัยรวดทุกเกมจากการลงแข่งขัน สี่ นัด ขณะที่เครื่องจักรสังหารประจำทีมอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ดุดันเช่นเคย กระทุงไปแล้วถึง หก ประตู นำโด่งชาร์ตดาวซัลโวของลีก อันดับสอง อินเตอร์มิลาน จากเกาโซซิเลียอันดับหนึ่ง งูใหญ่ของกุนซือซิโมเน่อิซากิออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะนอกจากคว้าชัยรวดทั้ง สาม เกมแล้ว เขายังคงรักษาความบริสุทธิ์ไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียว ส่วนกัปตันเลาตูโรมาร์ติเนสดาวยิงคนเก่งก็กดไปแล้วถึง ห้า ประตู เรียกได้ว่าดูดีทั้งเกมรุกและเกมรับเลยทีเดียวสำหรับอินเตอร์ฤดูกาลนี้ เอซีมิลานจากเกาโซซิเลียรั้งอันดับสอง ปีศาจแดงดำเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่แพ้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองอย่างอินเตอร์ เพราะโกยเก้าแต้มเต็มจากการลงแข่ง สาม นัดเช่นกัน โดยนักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นสุดของทีมยังคงเป็นโอลิเวชีรูหัวหอกจอมเก่าชาวฝรั่งเศสที่ทำไปแล้ว สี่ ประตู ส่วนตัวใหม่อย่างคริสเตียนพูลิซิชก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจไม่น้อยจัดไป สอง ตุง และที่สำคัญ เอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานมีโปรแกรมที่จะพบกันในแมตช์ต่อไปพอดี โดยจะพบกันในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ เรอัลมาดริด ลาลิกาสเปน อันดับหนึ่ง ถึงแม้จะยิงไม่ค่อยเยอะ แต่ราชันชุดขาวซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าก็ได้เฮทุกเกมหลังจากที่ลงเตะมาแล้ว สี่ นัดในฤดูกาลนี้ และที่เด็ดกว่าผลงานของสโมสรคือจูดเบลลิงแฮมกองกลางคนดังรายใหม่ชาวอังกฤษที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเหลือเกิน มีสกอร์ทุกเกมรวมแล้วทำได้ ห้า ประตู แถมมีหนึ่งแอสซิสต์อีกด้วย ไบเออร์เลเวอร์คูเซนบุนเดสลีกาอันดับที่หนึ่ง ห่างขายยาของกุนซือชาบี้อลองโซออกสตาร์ทด้วยผลงานที่ดีเกินคาด โดยตอนนี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงมี เก้า แต้ม จากการลงแข่ง สาม นัด แถมซัดกระจายถึง สิบเอ็ด ประตู ซึ่งก็ต้องขอบคุณฟอร์มอันยอดเยี่ยมของวิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าคนใหม่ชาวไนจีเรียน ที่ย้ายมาจากอูนิยงแซงซิล ในลีกเบลเยียม ที่เล่นได้ครบเครื่องแบบสุดๆ กดไป สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์ บาเยิร์นมิวนิกบุนเดสลีกาอันดับ สอง แชมป์เก่าอย่างเสือใต้ยังคงไว้ใจได้เสมอ แม้ตอนนี้จะเป็นรองจ่าฝูงแต่เก็บชัยชนะรวดทั้ง สาม เกมที่ลงแข่ง เช่นเดียวกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน ขณะที่แฮร์รี่เคนดาวยิงตัวความหวังใหม่ก็ออกสตาร์ทเวทีบุนเดสลีกาได้อย่างน่าประทับใจ กระทุ้งไปแล้ว สาม ประตูและมี หนึ่ง แอสซิสต์ส่วนลีลอยซาเน่ปีกคนเก่งก็ทำผลงานได้เยี่ยมจัดไปแล้ว สาม ประตูเช่นกัน และที่น่าสนใจคือ แมตช์หน้าบาเยิร์นมีคิวเปิดบ้านดวลกับเลเวอร์คูเซนพอดี จะฟาดแข่งกันในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นรายนาม หก สโมสรที่ออกสตาร์ทได้ดี โดยการชนะรวดทั้งหมด แต่ยังไงซะฤดูกาลนี้ก็คงยังเป็นแค่ยกแรกที่เหลือก็ต้องมารอดูกันยาวๆ จนจบฤดูกาลนะครับ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน